สวัสดีครับท่านผู้ชมประชามาเล่าวันนี้ เรื่องการเลือกสวเนี่ยไปไปมามาเนี่ยแหมอาจจะต้องเลื่อนออกไปนะท่านผู้ชมล่าสุดอย่างที่ทุกคนทราบการเลือกสวรอบนี้เนี่ยเขาจะมีการเลือกแบบแบ่งเลือกออกเป็นสามระยะก็คือเลือกแบบระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็ไประดับประเทศแล้วก็ประชาชนนี่เลือกไม่ได้นะท่านผู้ชมคนที่จะเลือกสวได้ก็คือกลุ่มเฉพาะเป็นกลุ่มผู้สมัคร ที่เป็นแบ่งออกเป็นยี่สิบกลุ่มแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะต้องมีการเลือกไขว้แล้วก็เลือกกันเองในระหว่างกลุ่มได้ตัวแทนระดับอำเภอเท่าไหร่ก็ไปเลือกระดับจังหวัดจากนั้นระดับจังหวัดก็ไปเลือกระดับประเทศจนกว่าจะได้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มเข้าไปทำหน้าที่สวสองร้อยคนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมแม่เชื่อว่า น่าจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วเพราะว่ามีผู้สมัครหลายคนเนี่ยก็ไปร้องไปร้องศาลปกครองกลางเพื่อให้มีการวินิจฉัยว่าเอ่อเรียกว่าเอาง่ายๆก็คือว่าคุณสมบัติหรือว่าข้อกำหนดในการเลือกสวบางข้อเนี่ยมันไปขัดกับรัฐธรรมนูญล่าสุดเนี่ยศาลเนี่ยก็ส่งเรื่องมาให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสี่ข้อซึ่งเป็นสี่ข้อที่เป็นเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการเลือกตัวสวกันเองโดยเฉพาะหลายประเด็นเนี่ยมีความขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญแล้วก็หลายประเด็นนี่มีข้อกังขาหลายประเด็นเนี่ยก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดปัญหาในการเลือกตัวสว ล่าสุดเนี่ยก็ อย่างที่ทุกคนทราบก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็รับสี่ข้อนั้นไปพิจารณาแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาแต่ว่าทางกกตเนี่ยก็เรียกว่าตอนนี้ก็เหนื่อยนะท่านผู้ชมนะก็ถูกแหม่ร้องเรียนแล้วก็ถูกบ่นจากชาวบ้านจากกลุ่มที่เป็นผู้สมัครสวเนี่ยกันอุตลุดเลย ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการเลือกสวระดับอำเภอเนี่ยท่านผู้ชมวันที่เก้ามิถุนายนนี้แล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วันท่านผู้ชมแต่ว่า ประเด็นก็คือว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเนี่ย เอ่อเรื่องสี่ ข้อ วินิจฉัยของการเลือกสวดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้กกตเนี่ยตอนนี้เริ่มปริวิตกแล้วล่าสุดมีความเป็นไปได้เลยว่าตัวกกตเนี่ยจะมีการประชุมด่วนกันในวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันครบรอบวันสถาปนาของกกตด้วยแล้วเขาก็จะมีการประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าจะต้องเลื่อนการเลือกสวโดยเฉพาะระดับอำเภอเนี่ยซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยออกไปก่อนเพื่อที่จะไปรอความชัดเจนของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าประเด็นที่มีคนไปร้องเรื่องข้อกำหนดการเลือกสวที่มันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยจะออกมายังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกกตก็หวั่นเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ใครจำได้มันมีคดีที่คนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาเรื่องของการยกเลิกการเลือกตั้งเนี่ย ท่านมีคำสั่งออกมานะท่านผู้ชมให้ เรียกว่าคนที่เอ่อเป็นคนที่เป็นต้นเหตุของการทำให้การเลือกตั้งแต่ละคราวเนี่ยมันโมฆะหรือมันเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ยจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย ตรงนี้เนี่ยกกต.ก็กลัวนอกจากจะต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วอาจจะต้องติดคุกนะถ้าปล่อยให้มีการเลือกสวกันไปแบบงูปลาปลาหรือเลือกสวกันไปแบบภาษาชาวบ้านก็คือว่าไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วอาจจะขัดกฎหมายผิดกฎหมายด้วยตรงนี้นี่แหละแหมกลายเป็นเรื่องใหญ่ ล่าสุดก็อย่างที่ทุกคนทราบก็คือว่าวันที่เจ็ด มิถุนายนนี้กกต.ก็จะมีการประชุมด่วนเลยท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะมีมติเลื่อนการเลือกสวโดยเฉพาะระดับอำเภอเนี่ยซึ่งจะเลือกก่อนก่อนจะไปถึงระดับจังหวัดระดับประเทศเนี่ยออกไปก่อนแล้วก็ให้ไปรอผลของศาลรัฐธรรมนูญว่าออกมายังไงให้มันชัดเจนให้มันรอบคอบแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมากำหนด วันเวลาเรียกว่าวันวอเวลานอในการเลือกสวระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศกันใหม่เพื่อให้เรื่องของข้อกฎหมายมันเคลียร์มันชัดเจนแล้วก็ค่อยมาเลือกกันระยะเวลาก็ยังมีความเข้าใจก็ยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เอ่อก็ยังพอมีเวลาเสียงคอรหาก่อนหน้านี้เรื่องการเลือกสวแต่ว่ามีการล็อกสเปคมีการล็อกโพยมีชื่อของสวบางคนบางกลุ่มในจังหวัดที่ถูกสนับสนุนโดยนักการเมืองพรรคการเมืองนี้ก็ออกมาแล้วตรงนี้ก็ทำให้แหมมีข้อกังขามากมายเหลือเกินน่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นการเลือกสวที่แหมสับสนอลหม่านท่านผู้ชมแล้วก็วุ่นวายนอกจากจะเลือกเป็นแบ่งเป็นกลุ่มๆเลือกไขว้กันเองแล้วก็มีการเลือกสามรอบแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องร้องเรียนมีเรื่องคอรหามากมายเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกสวคราวนี้ก็ต้องดูว่าถึงที่สุดนี้กกต.จะดื้อจัดการเลือกตั้งตาม รถแบบเดิมที่ตัวเองวางไว้ไหมวันที่เก้ามิถุนาก็จะเริ่มระดับอำเภอแล้วก็ต่อต่อไประดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศหรือจะเลื่อนไปก่อนแล้วก็ไปรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้มันเคลียร์ให้มันจบให้มันชัดเจนแล้ว